สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดหีบอุปกรณ์ เจ็ด ดาวแบบสุ่มในแพ็กเกจอุปกรณ์ปีใหม่ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี มากเลยนะครับ ที่นำ ไอ ดี นี้มาให้ผมเปิดนะครับผมก็ ทางบ้านบอกว่าอยากจะให้ผมเนี่ยเปิดเกียร์เจ็ดดาวแบบสุ่มในแพ็กเกจอุปกรณ์ปีใหม่ให้ครับ เออ ก็ เขาบอกว่าอยากจะได้เกียร์จันทราครับผม แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขอแค่ไม่ให้ได้อ่าหน้ากากดำน้ำครับผมก็ตัวเนี้ยครับ เออ ที่มันโชว์อยู่หน้าหลักเนี่ยครับผม อ่าเขาขอแค่ว่า อ่า ขอแค่ว่าเอาเกียร์ชิ้นไหนก็ได้ยกเว้นนะครับผมยกเว้นเกียร์หน้ากากเรือดำน้ำอะไรแบบนี้นะครับผมเรือดำน้ำอะไรเนี่ย <laughs> นะครับผมจำชื่อเกียร์มันไม่ได้แล้วนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ เอาตรงคือทางบ้านเขาอยากได้เกียร์จันทราครับ อ่าพูดง่ายๆเลย ผมก็จะจัดให้นะ เอาตรงนะคือผมแบบว่าอยากจะให้เกียร์จันทราไอดีทางบ้านมากเลยนะครับ ผมก็จะพยายามอย่างสุดความสามารถแล้วกัน ผมจะงัดดวงของผมขึ้นมาให้ได้เลย ผมจะอ่าใช้ potion นะครับผมเพิ่มดวงของโคจิประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> อะไรของผมเนี่ยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะพยายามเปิดให้ได้เกียร์จันทรานะครับ อ่าก็ เจ็ดร้อย บาทนะครับผม เจ็ดร้อย กว่าบาทของ ไอ ดี ทางบ้านนะ ผมจะต้องไม่ให้มันเสียเปล่านะครับผม โอเค มา ขอ ขอแค่ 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 ได้เกียร์จันทรา ผมก็จะ ประสบความสำเร็จกับคลิปนี้แล้วนะครับผม โอเค คือแบบ อ่า คลิปที่แล้วนะครับผมที่ผมเปิด อ่า เปิดเกียร์ เปิดแพ็กเกจอุปกรณ์ปีใหม่ให้ไอดีทั้งบ้านอ่ะ คลิปแรกเลยอ่ะ แบบว่าของเดือนเนี้ยครับ เออ คลิปที่แล้วอะครับ ประมาณนั้นแหละ คือแบบว่ามันได้เกียร์แบบไม่พออ่ะ เออ ไปดูเอากันไป ไปดูเอาเองแล้วกันนะครับ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูอันนี้แล้วกันนะครับว่าผมเนี่ย จะได้เกียร์จันทราไปฝากเจ้าของอันนี้หรือเปล่านะครับ โอเค พูดวนไปมาเลยผมเนี่ย เพราะว่าแบบตื่นเต้นมากอ่ะ คือแบบ โอ้โห ไม่ได้เปิดนานนะครับผมสำหรับแพ็กเกจนี้นะครับ มา ขอกระเด้ง อ่า กระดิกอีกสามรอบ อันนี้รอบที่หนึ่งแล้วนะครับ สองนะครับผม สาม เกียร์จันทราจงมา ปึ๊บ โอเค <laughs> ดังโง่จันทรานะครับผม ใช้ skill ลดแร่แม่นยำทักษะนะครับผมโอเค ถือว่าดีถือว่าดีอยู่นะครับผม ถ้าเกิดว่ามันได้สร้อยโอบจันทราจะดีกว่านี้นะ เอาตรงแต่ว่าไม่โลภมากครับ <laughs> โอเค คลิปนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับผมก็เจ้าของไอดีบอกว่าอยากได้เซตเกียร์จันทรานะครับ ผมก็จัดให้นะครับผมเออได้นางโง่จันทรานะครับผม <laughs> ผมนึกว่าผมจะเกลือ <laughs> โอ้เป็นไงล่ะ ใช้ potion นะครับผม ใช้ potion buff ดวงโคจิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> โอเค ได้นางโง่จันทรามาแล้วนะครับ นี่สุดยอดนะครับผม ก็เหมาะสำหรับ ไอ ดี ทางบ้านมากเลยนะ เกียร์นี้นะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าจะยังไม่ติดให้เจสสิก้านะครับ ไม่ใช่เจสสิก้ายังไม่มีเกียร์จันทราติดให้เลยนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่าพาไปทัวร์เกียร์ดีกว่า นี่ครับเกียร์เจ็ดดาวมีทั้งหมดกี่ชิ้นเนี่ย อันนี้มีห้าชิ้น ห้าเก้านะครับผม ห้าเก้าสิบสองแต่เดิมมีสิบสองชิ้น บวกกับดังโง่ก็เป็นสิบสามชิ้นครับ เป็นไงล่ะ สี่แปดสิบ สี่แปดสิบสามโอเค นับใหม่นับใหม่ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผมเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่ชิ้นหนอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ผมนับผิดผมนับผิดขออภัยด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผมเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่โอเค ขออภัยคุณผู้ชม ผมนับผิด ผมเบลอมากเลย <laughs> คือแบบ <laughs> ผมแบบผมแบบคือผมคิดไปเลยว่าแบบเอ้ยเดี๋ยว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 เกือบแล้วเกือบแล้ว คือผมคิดไปแบบว่า ผมคิดไปเลยว่าผมจะเกลือ แต่มันไม่เกลือผมก็เลยแบบ stun <laughs> นะครับผม โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวผมขออัปเกรดให้เลยแล้วกันนะครับ ใช้บี้ได้ไหมเนี่ย คือผมอยากใช้บี้อยู่นะ ผมอยากใช้บี้ในการถอดเกียร์ให้อยู่แต่ว่า ไม่เอาดีกว่า หนึ่งบี้หนึ่งบี้มันก็สำคัญนะคุณผู้ชมเอาตรง อุ้ยมีเขี้ยวเยอะมาก เดี๋ยวผมขอดูก่อน ผมจะอัพเขี้ยวให้เลยแล้วกันนะครับ โอเค มาอุ้ยแสดงว่าไอทีนี้เล่นนานนะ เพราะว่าเลเวล ยู เก้าสิบแปด จะเลเวลตำนานอีกแล้ว จะเลเวลตำนานแล้วนะคุณผู้ชม อีกแค่สองเลเวลเองนะครับ เนี่ย โอเค สลับ option เอ่อสำหรับอาร์มอ่าสำหรับ Necromancer เนี่ย หลบ skill ก็ได้นะ เอาตรงนะครับ คัมภีร์จะหมดแล้วเหรอเนี่ย อ่านี่ไงหลบ skill ได้แล้วนะครับ นี่หลบ skill นะครับ แล้วก็ใส่เสื้อซันต้าเนี่ย เอาเสื้อซันต้ามาใส่ให้เจสสิก้า Necromancer ก็ได้นะ อืม เพราะว่าหลบ skill ตัวนี้มันน้อยนะครับผม เอาหลบ skill ตัวนี้ดีกว่านะครับ อ่า อ่า ไม่ต้องเอาต้าน skill ก็ได้นะครับผม ช่างต้าน skill ปะไรล้อเล่นล้อเล่นนะครับผม โอเค แบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเค ก็แล้วแต่เจ้าของ ไอ ดี จะพิจารณาเลยนะว่าจะใส่เกียร์อะไรนะครับ นี่เห็นไหมเลเวลยูเก้าสิบแปดแล้วนะครับผม โอเค ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะให้ผมเปิดเกียร์แพ็กเกจอุปกรณ์ปีใหม่ให้นะครับผม ก็สามารถส่งมาได้ที่ Facebook ส่วนตัวหรือเพจ KojiZ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะตอบอยู่นะ โอเค แพ็กเกจอุปกรณ์ปีใหม่นะครับผม <laughs> เออเดี๋ยวผมขอลองเล่น พี วี พี ก่อนสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่า ไอ ดี นี้คือสวยมากนะครับผม ไอ ดี นี้สวยมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาใช้ทีมไหนเล่นนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกัน อ่า ทีมนี้ไหวหรือเปล่าเนี่ย ลองดูแล้วกันนะ เขาใช้ทีมไหนเล่นนะ ใช้ทีมที่สี่เหรอ หรือว่าทีมที่ห้า หรือว่าทีมที่หก ทีมนี้เหรอครับ ไม่ใช่ ทีมที่หนึ่งกับทีมที่สอง อ๋อ โอเค แสดงว่าผมต้องใช้ทีมหนึ่งกับทีมสองเล่นใช่ไหม อันนี้ไม่มีตัวตัวบินนะครับผมก็มาเลย ไม่มีตัวบินนะ เอาทีมอันนี้เลยนะครับผม Let's go ครับ โอเค <laughs> ผมลืมปิดอันนี้นะครับ ผมลืมปิดโทรศัพท์ iPhone นะครับ ติ้งหน่องติ้งหน่องเลยเมื่อกี้นะครับผมถ้าได้ยินนะ โอเค มา เมลิโอดัสนะครับผม อุ้ยใช้ได้น้อยมากคุณผู้ชมดูดิ อุ้ย ไอดีสวยมากครับ เจสสิก้าเนโครเมนเซอร์แม็กซ์นะครับผมก็บอกเลยว่าสุดจัดนะครับ โอเค ก็ถ้าเกิดว่าเจสสิก้ามีเกียร์ที่ดีกว่านี้นะ บอกเลยเป่ากุจุกระจายอ่ะ ทีมฝั่งตรงข้ามนะครับผม อุ้ยเล่นมันมากเลยอ่ะ เล่นมันมากเลยอ่ะ โอเค ไปเลยพวก let's go ฮะ เอ้าทำไมไม่มี buff ตัวตัว buff มาไม่ใช่สิตัว buff วิ่งเร็ว buff วิ่งเร็วมีแค่มูลดุริยางค์เหรอเนี่ย โอ้เสียดายมากเลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าเจ้าของ ไอ ดี ได้นักสือนะ จะโหดกว่านี้อีกนะครับผม โอเค เรียบร้อย แสดงว่าไม่ได้แสดงว่าเปิดไม่ได้ชินละด้วยใช่ไหมเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรนะครับผมก็เอาใจช่วยเจ้าของ ไอ ดี นะครับ ถ้าแสงถ้า pick up แสงมืดเก่ามาเนี่ย แล้วธาตุมืดมันมีบราวน์ซึคุโยมิเนี่ย ก็แนะนำให้เจ้าของ ไอ ดี เปิดหานะ เพราะว่ามันเป็นตัว buff วิ่งเร็วแล้วก็ buff อมตะที่ดีมากๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเก่า แต่มันก็ใช้ได้ครับผม รู้สึกว่าตำนานก็ยังไม่หลุดทีมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผม ผมเองก็ยังใช้อยู่นะ มันเป็นตัวที่ดีที่ดีมากๆด้วยนะครับผม โอเค มา let's go ฮะ โคนี่สล็อตยังไม่เลเวลร้อยยังไม่เลเวล hyper max เนาะ โอเค เอเลนเยเกอร์ข้ามดีมากเลยนะครับผม โอ้โห อิจฉาเจ้าของ ไอ ดี มากเลยที่มีเจสสิก้าเนโครแมนเซอร์นะ เดี๋ยวสักวัน ไอ ดี ห้าผมจะต้องได้เจสสิก้าเนโครแมนเซอร์บ้างนะครับ เออ รอ pick up แสงมืดเก่านี่แหละ ถ้าเกิดว่าถ้าแสงมีเจสสิก้าเนโคอ่าเจสสิก้าดอกไม้ไว้อะไรมา pick up อ่ามาขายอีกเนี่ย บอกเลยว่า ไอ ดี ห้าผมจะทุ่มสุดตัวนะครับ เออ แสงมืดเก่านี่แหละ คือศึกชี้ชะตาที่ ไอ ดี ห้า จะได้มีแสงมืดเก่าเพิ่มหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ก็เอาพังๆไปก่อน เก็บ ruby ไว้ก่อนครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่สุ่มก็ได้นะ เพราะว่าแบบเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นเดือน collabo แล้วอ่ะ เออ ผมเห็น ผมเห็นพี่ทีเคเรนเจอร์บอกว่าจะเอาแค่ตั๋วเปิด ไม่เอา ruby เปิดแล้ว อืม แต่ว่ามันก็น่าจะเป็น step มันน่าจะเป็น step การเก็บ ruby ของพี่ทีเคนะ เพราะว่า collabo มาแล้วไงก็ต้องเปิดอยู่แล้วนะครับผม อืม โอเค โอเค โคนี่นักพนันมือโปรยังไม่เลเวลร้อยสิบ max เนาะ ยังไม่ level hyper max แต่ว่าริตกิกับเจสสิก้าเนคอมเมเซอร์เนี่ย level max แล้ว โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ ไอทีนี้คือสวยมากนะครับผม อีกสักนิดสักหน่อยก็แล้วกันนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำไมเจอแต่ทีมตึงๆเนี่ย โอเค พูดอะไรไม่ออกนะคุณผู้ชม ผมพูดอะไรไม่ออกเพราะว่า อ่า ยังไงดีอ่ะ คือแบบมันเออ จะว่ายังไงดี ไม่นึกว่ามันจะได้เกียร์จันทราคือผมแบบเตรียมใจเตรียมใจไว้ว่ามันจะต้องได้เกลือแน่ๆ แต่มันก็ยังได้เกียร์จันทรานะครับ ผมก็เลยอ้ำอึ้งไปหน่อยนะฮะ ขออภัยจริงๆนะครับผม โอเค มา ลองดูนะคุณผู้ชมลองดูทีมนี้ ทีมนี้มีเจมมืด max ด้วยกับโคนี่สล็อต max เนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ คือผมพยายามจะให้เจสสิก้าเป่ากระจุยกระจายไง แต่ว่าโดนติด stun โคนี่สล็อตหรือเปล่าเนี่ย อันนี้คือไม่แน่ใจเหมือนกัน เอลซ่าใช้ได้แค่สองร้อยสุดยอดไปเลยอ่ะ โอเค มาฮะ รอบนี้จะชนะหรือเปล่า เอเลนเจเกอร์ไปป่วนข้างหลังได้ดีอยู่นะเนี่ย โอเค สุดยอดสุดยอด คือไอเดียนี้เนี่ย ขาดแค่อย่างเดียวคือขาดโยมิครับ <laughs> ขาดโยมิอ่ะ คือขาดโยมิขาดมูนชุดเยลลี่นะครับผมประมาณเนี้ยนะครับ โอ้โห รอบนี้จะชนะได้หรือเปล่า อุ๊ยโดนเจมืดสาบคุณผู้ชม เจมืดก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะ ไอที่สองผมอ่ะ เจมืด max นะครับผม คือแบบสาบเป็นหินได้ทั้งแถบอ่ะ คือมันเป็นตัวที่ดีมากๆเลยอ่ะนะคุณผู้ชม ถ้าจังหวะไหนมันเล่นดีก็เล่นดีมากๆนะ แต่ถ้าแต่ถ้าจังหวะไหนที่มันเล่นไม่ดีก็มันก็ไม่เล่นก็มันก็เล่นไม่ดีเหมือนเดิมนะฮะ คือเจมืดอ่ะมันเป็นเหมือนกับดาบสองคมนี่แหละครับ ถ้าสาบเป็นหินไม่ได้ก็คือจบอ่ะ คือแบบ คือแบบแบบว่าทีมเนี่ย ทีมคือแบบ <laughs> ทีมตั้งรับ เอ้ยไม่ใช่สิ ทีมโจมตีเราคือแบบตายง่ายเลยอ่ะ เอาตรงนะครับ โอเค <sighs> สนุกจัดเลยนะ คือแบบตึงมากอ่ะ เจอแต่ละทีมคือแบบตึงมากนะครับผม โอเค ประมาณนี้เลยกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ KojiZ ก็มาเปิดแพ็กเกจอุปกรณ์ปีใหม่นะครับผมให้ ไอ ดี ทางบ้านประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณ ไอ ดี ทางบ้านอีกครั้งนะครับที่นำ ไอ ดี นี้มาให้ผมเปิดหีบอุปกรณ์เจ็ดดาวแบบสุ่มให้นะครับโอเคประมาณนี้เลยกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ KojiZ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนมาตานีมินนาบ๊ายบายครับผม